สนับสนุนข่าวโดยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้ รับประกันครบถ้วน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 056 701 777 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช้หลักตลาดนำการเกษตรมาเป็นนโยบายสำคัญ รวมทั้งบูรณาการร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ ชูยุทธศาสตร์เกษตรผลิต พาณิชย์ตลาด พร้อมสร้างความเชื่อมั่นสินค้าเกษตรด้วยคุณภาพ มาตรฐานความปลอดภัยและการตรวจสอบย้อนกลับ ตั้งเป้าให้ไทยเป็นศูนย์กลางสินค้าเกษตร และอาหารคุณภาพของโลก นายเข้มแข็ง ยุติธรรมดำรง อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร บอกว่ากรมส่งเสริมการเกษตร ส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่มดำเนินการในระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อจัดการผลผลิต ควบคุมคุณภาพมาตรฐาน ทั้งสินค้าเกษตรทั่วไป สินค้าที่ได้มาตรฐาน และสินค้าพรีเมียม ให้ตรงตามความต้องการของตลาด จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือและการบูรณาการจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และเกษตรกร เพื่อสร้างความตระหนักรู้ กระตุ้นให้เกิดการปรับตัว เสริมสร้างศักยภาพและความเข้มแข็ง ให้กับภาคเกษตรและภาคเศรษฐกิจอื่นๆ ให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วตามนโยบายของกระทรวงเกษตร ที่ผ่านมานั้นกรมส่งเสริมการเกษตรได้ร่วมขับเคลื่อนนโยบายเกษตรแปลงใหญ่ โดยสามารถเชื่อมโยงการผลิตและการตลาดกับภาคธุรกิจต่างๆ หลายหน่วยงาน เช่น เทสโก้ โลตัส ได้ร่วมมือกัน โดยร่วมกันคัดเลือกกลุ่มแปลงใหญ่ผักผลไม้ที่มีศักยภาพ ทั้งการบริหารจัดการกลุ่ม และพื้นที่ตั้งแปลงเหมาะสมต่อการขนส่งผลผลิต โดยมีเจ้าหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด ปัจจุบันมีแปลงใหญ่ผักที่ดำเนินการร่วมกับเทสโก้โลตัสจำนวน 4 แห่ง ได้แก่เกษตรกรแปลงใหญ่บ้านโนนเข้า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เกษตรกรแปลงใหญ่บ้านท่าข้าม อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกษตรกรแปลงใหญ่บ้านนาคูร่วมใจพัฒนา อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ผักปลอดภัยตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน โดยกรมส่งเสริมการเกษตรและเทสโก้โลตัสได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ พัฒนาและส่งเสริมกลุ่มผู้ผลิตสินค้าเกษตร สู่ตลาดนำการเกษตรร่วมกัน เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2563 ที่ผ่านมา ทำให้เกษตรกรมีรายได้เข้าสู่ชุมชน และเกิดการต่อยอดในชุมชนได้เป็นอย่างดี นายทวี มาศขาว รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่า การดำเนินงานระหว่างกลุ่มเกษตรกรและเทสโก้โลตัสในการรับซื้อผลผลิตปลีก ทั้งสองฝ่ายนั้นมีการตกลงร่วมกันในเรื่องของชนิด ปริมาณ ราคาซื้อขายผลผลิตพืชผัก โดยตกลงกันล่วงหน้าทุกๆ 2-3 เดือน จากนั้นกลุ่มเกษตรกรจะประชุมหารือร่วมกัน เพื่อวางแผนการผลิตให้ได้ผลผลิตตามที่ตกลงกันไว้กับเทสโก้โลตัส ซึ่งทำให้เกษตรกรมีตลาดค้าปลีกที่แน่นอน มีส่วนร่วมในการกำหนดราคา ทราบรายได้ที่แน่นอน ได้เรียนรู้ในการบริหารจัดการอย่างมืออาชีพ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสร้างความมั่นคงในอาชีพให้เกษตรกร นอกจากนี้ในช่วงสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เทสโก้โลตัสได้ให้พื้นที่แก่เกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อนำผลผลิตมาจำหน่าย โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ทำให้เกษตรกรได้รับประโยชน์ในการเพิ่มช่องทางการตลาด และได้เรียนรู้ในการเป็นผู้จำหน่ายผลผลิตโดยตรง ทำให้ทราบถึงความต้องการของผู้บริโภค เพื่อนำไปปรับปรุงในการผลิตของตนเองอีกด้วย